สวัสดีค่ะ ชื่อนางตติมาชูหนู ชื่อเล่นชื่อครูกิฟค่ะ จากศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ วันนี้ครูกิฟจะมาสอนเรื่องพัฒนาการทางด้านร่างกาย การใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กค่ะ เรื่องการมองตามสิ่งของที่เคลื่อนที่ที่ทำมุม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา และก็การเอื้อมมือไปหยิบวัตถุนะคะ ทางในท่านอนหงายนะคะ วันนี้นะคะก็มีวัตถุประสงค์ของการ สอนในวันนี้ก็ค่ะนะคะก็คือการมองสิ่งของตามนะคะตามเสียงนะคะ ฝึกการฟังเสียงแล้วก็การใช้กล้ามเนื้อมือในการ จับสิ่งของนะคะ นี่นะคะให้ให้ ให้เด็กนะคะนอนในท่านอนหงายนะคะและหลังจากนั้นก็ นำของเล่นที่มีเสียงนะคะที่บ้านนะคะถ้าหากใครไม่มีลูกกุ้งกิ้งอย่างนี้นะคะก็อาจจะเป็นของเล่นอย่างอื่นก็ได้นะคะที่มีเสียงนะคะให้เด็กฝึกการฟังเสียงนะคะแล้วก็มองตามนะคะ นะคะนี่นะคะ โดยการทำมุมหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะแล้วก็ให้เด็กมองตามนะคะหากเด็กยังไม่มองตามนะคะก็อาจจะเรียกชื่อร่วมด้วยนะคะ อ่านะคะทางนี้นะคะลูก อ่าทางนี้นะคะมองนะลูกนะ ได้ยินไหมอะไรเอ่ยเอาลองดูนะคะ อ่าลองหยิบนะลูกนะยื่นมือมาหยิบดูซิถึงไหม อ่าเก่งมากๆเลยอ่านะคะเก่งมากๆเลยนะคะในขั้นตอนต่อไปนะคะในขั้นต่อไปอาจจะ เป็นสิ่งของที่มีขนาดเล็กนะคะเพื่อ ฝึกให้เด็กได้จับนะคะการมองตามนะคะ การทำกิจกรรมนี้นะคะเราอาจจะเรียกชื่อนะคะแล้วก็มีการชมเชยลูกนะคะ แต่ละครอบครัวนะคะอาจจะนำไปฝึกกับลูกนะคะ เพื่อฝึกกล้ามเนื้อให้กับลูกได้นะคะ อ่านะคะวันนี้นะคะครูกิฟก็ขอ จบการสอนเพียงเท่านี้นะคะพบกับคลิปคลิปครั้งต่อไปของครูกิฟได้นะคะอย่าลืม ให้กำลังใจครูกิฟนะคะกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ครูกิฟด้วยนะคะขอบคุณค่ะ